ว้าว เธอ ฝนตกเฮ้ย แมงเม่าออก จะปะอึดบ่อนอยู่กันแท้บ่นะบ่ หึ คอกมีบ่ไปอยู่ ไปแม่ ฝนตก ฝนตก พายุเข้าบ่พี่น้อง สิเข้าจักมื้อเด้เนาะ เอ้ย น้ำเต็มไฮ่นาเลยเธอ ตกเบิดคืนเห็นเนาะ บรรยากาศดีมากเลยเธอ เฮาสิไปเบิ่งน้ำหนองก่อน มันหลายส่ำใด คิดฮอดเด้เนาะ คิดฮอดแต่ได้แต่คิดหั้นแหละพี่น้อง บ่คิดสิดีกว่า เดี๋ยวมันจะดิ่ง ตอนนี้หากะสิ 8 โมงพี่น้อง ป๊าด ตัวมืดปานนั้นตาย ว้าว อีหลีบ่เฮ้ย แย้ ฮูแย้เด้นี่ มีแย้อยู่สองโต คักอีหลี เห็ดปวกส่ำสิออกบาดนี้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีขนาดเลยพี่น้อง ฤดูทำนามาอีกแล้วเธอ ฉันนี่เหนื่อยมากเลย หลกกล้ายามกลางคืน ตอนนี้เขยหล้ามันกำลังแส่ข้าวปลูกอยู่ สงสัยสิเอากล้ามื้ออื่นนี่แหละ เบิ่งทรง ไถนาเรียบร้อยมื้อวาน น้ำหนองบักหลายหนึ่งเฮ้ย บรรยากาศคือดีแท้เฮ้ย <coughs> ปานยามดำนาเอาโลดเนาะพี่น้อง แท้ๆ หากะเดือนพฤษภาเด้นี่ ปีนี้เฮาเบิ่งคักแล้ว เฮาสิได้ดำนาไวกว่าทุกปี เพราะว่าสิได้ตกกล้าแล้ว ใช่ เพราะว่าสิหว่านกล้าแล้ว ฝนก็มาตกบาดนี้ สวนก็ยังอ้อมบ่แล้ว มึงอย่า นาก็สิดำ มึงคักบ่เจ้า <laughs> อ้าว บ่ได้คิดว่ามันสิจวดจ้าดมาไวขนาดนี้เนาะ ฝนปีนี้ เออ เด้นี่เนาะ มันก็ไหลลงมานี่น้ำ เออ มันก็ไหลลงมานี่ มันก็บ่ได้ขังนี่หว่า ล่มติ ດຽວເອົາສວນມາສວນໄວ້ໄດ້ນີ້ນະ ສະມັນຊິເຈື່ອນໄປເບິດ. ປາໂຕເຮີຍ ນ້ຳຕາກ້າ. ເບິ່ງເດີ້ ຝົນມັນມາທາງໃດວະ? ໂອ້ ຝົນມາທາງນີ້ພີ່ນ້ອງ. <coughs> ຕົກມາແຮງໆອີກໂລດນາ. ຄືບໍ່ເຫັນມີນ້ຳໃສ່ໄຮ່ນີ້? ຈະຫວ່ານກ້າແລ້ວ. ຊິເປັນບໍລິເວນຕາກ້າເບິດນັ້ນແຫຼະແຖວນີ້ນະ. ຮົ່ວຕິ? ຮົ່ວນີ້ ລົງມານີ້ເບິດນີ້. น้ำเต็มเลยเธอ น้ำเต็มเลยเฮ้ย ຄືບໍ່ມາຕົກຊ້ຳອີກເນາະມື້ນີ້ເນາະ แฮงๆ โลด ไฮ่นี่คือบ่เหลือซะ ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง ฝนตกทั้งคืนเลย มันล้นเด้นี่เนาะ ฝนตกบักแฮงหนึ่งพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้ ตกแบบแฮงแบบชนิดที่แฮงคักอีหลีหลอ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ ความแฮงของมัน น้ำคลองข่อย ตอนแรกนะข่อยว่าคันฝนบ่ตกนะ ข่อยว่าข่อยสิหาหมากแตงไปปลูกมื้อนี้ พี่น้อง เฮาก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อน ส่ำนี้เด้อ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ดูแลสุขภาพด้วยเด้อ เมื่อคืนนี่ว่าอยากเป็นหวัดเด้อเมื่อคืน ไว้เจอกันนะทุกคน ฮอยรถยังใหม่ๆ นะ